ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงมันไม่แปลก แต่เธอมาอยู่ที่นี่มันแปลก ไม่นึกเลยว่าผู้หญิงที่มาเป็นแขกสำคัญของที่นี่คือเธอ พูดอะไรของนาย ปล่อยฉันนะ ปล่อยให้โง่ ฉันไม่รู้จักใครทั้งนั้น รู้แต่ว่าเธอกำลังพาตัวเองมาเป็นเจ้าสาวของฉัน ปากพล่อย อย่ามาตู่อะไรบ้าๆนะ วันนี้เธอไม่ได้เมา อย่ามาแกล้งเซ่อว่าไม่รู้อะไรอีก ฉันไม่ได้แกล้ง ฉันไม่รู้จริงๆ ว่านายพูดเรื่องอะไร ปล่อยฉัน ถ้านายไม่ปล่อยฉันจะร้องกรี๊ดอีกละสิ ห้องน้ำที่นี่มันสวยหรู ผิดกับห้องน้ำในผับที่เธอเข้าไปอ่อยไอ้โจฝูงนั้น ภาดาหวนคิดถึงเหตุการณ์ในคืนนั้น ปล่อยผู้หญิงเดี๋ยวนี้ พยายามจะดึงการดาออกมาจากสองคนนั่น ภาดาจัดการกับพวกก๊วนผู้ชายวัยรุ่นที่สภาพเมาไม้ได้สำเร็จ ก็ประคองการดาออกมา ที่ทำท่าโก่งคอจะอ้วก เวรจริงๆเลย คายออกมาให้หมดแล้วก็กลับไปที่โต๊ะของเธอเองซะ คนจะฉี่ ภาดาจับการดาหันหลังลุนไปที่ประตูแล้วตัวเองก็หันกลับมาปลดซิปกางเกงจะฉี่ แล้วก็ต้องตกใจเมื่อเห็นการดาอยู่ในกระจกกำลังเดินกลับเข้ามา เฮ้ยอย่านะ อายนะเว้ย เออ รู้แล้วยายบ้า แล้วดันกลับเข้ามาทำไมเนี่ย ไม่ได้บ้า ก็หาโต๊ะไม่เจอ เอาไงดีวะกูยายบ้าเอ้ย ห้องน้ำผู้หญิงมีไม่เข้า ดันมาเข้าห้องน้ำผู้ชาย การดาเมาร้องว่าจะหาเพื่อนอย่างเดียว รู้แล้ว แล้วเพื่อนเธอหน้าตาเป็นยังไงอีหนู ฉันไม่ใช่อีหนู เออ ขนาดเมาเป็นหมาหาเพื่อนไม่เจอ เดินเองไม่ได้ ยังมีหน้ามาเถียงอีก รู้ว่าจะเจอยายบ้านี่ไม่เลี้ยวมาเข้าห้องน้ำตบตาไอ้ภูหรอกวะ ประคองการดามานั่ง การดานั่งตรงไม่ได้ ซบกับอกของภาดา ทำให้เขารู้สึกรำคาญ หืม หึงเชียว แกไปเก็บตกยายไก่แช่เหล้านี้มาจากไหนวะ ภูสิทธิ์ถามเพื่อน ภาดาตอบเซ็งๆ ห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำผู้ชาย เฮ้ย น่าเกลียด ดุได้แฮะ ดูสิ เยินมาเชียว ไปโดนอะไรมาจากไหนวะ แกอย่าพูดมาก เขาหลงทางหาเพื่อนไม่เจอ ภาดารีบบอก ก็คอพับคออ่อนสปานนี้ มีหรือจะหาเพื่อนเจอ การดาฉวยแก้วของภูสิทธิ์ที่วางอยู่มาดื่ม พอดีภูสิทธิ์ยื่นหน้ามามอง การดากำลังจะดื่มเหล้าเลยเอาเหล้าสาดหน้าภูสิทธิ์แทน เฮ้ย ไหนว่าเมาอีหนู บอกแกว่าไม่ใช่อีหนู กานดาเถียง พาดาหัวเราะสมน้ำหน้าภูสิทธิ์ นี่ไอ้บ้าไม่ใช่เพื่อน จะหาเพื่อน จะหาเพื่อน กานดาเริ่มอาละวาด ขอตัวเดี๋ยวนะไอ้ภู ฉันจะพาเยนี่ไปตะเวนหาเพื่อน จำได้ไหมว่าเพื่อนเธอนั่งตรงไหน โน่น กานดาชี้แต่ความจริงชี้มั่ว พาดาหาเพื่อนๆของกานดาจนอ่อนใจ จึงยอมปล่อยให้กานดานอนหนุนตักเขาต่อในรถ วางขวดน้ำขับรถออกไปจากผับ พาดาขับรถมาแล้วจอดข้างถนน เอาน้ำเทลูบตัวให้กานดา สลัดหัวเหมือนจะดีขึ้น อาบน้ำแล้วจะนอนละ กานดาทำท่าจะนอนลงข้างถนน พาดารีบคว้าตัวกานดากลับมาขึ้นรถ เขายังขับวนเวียนหาบ้านของกานดาแต่ไม่เจอ ทั้งเหนื่อยทั้งเพลีย จึงจอดรถนอน หลังจากกานดาหลับไปจนเช้า ลืมตาตื่นขึ้น เห็นหน้าของพาดาอยู่ตรงหน้า กำลังทำท่ายึกยัก เหมือนจะปลุกปล้ำเธอ เฮ้ยอย่าละ กานดาเบิกตาโพลงร้องกรีดสุดเสียง เฮ้ยอย่าร้อง อย่าร้อง พาดาตกใจเอามือปิดปากไว้ กานดาดิ้นขลุกขลักเปิดประตูรถได้ก็วิ่งลงไปจากรถร้องให้คนช่วย พาดาหน้าเจื่อนคิดว่าทำไมตัวเองซวยขนาดนี้ กานดาวิ่งมาพอดีเจอกับตำรวจที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา จึงรีบแจ้งให้ตำรวจรู้ว่าเธอถูกทำร้าย ทั้งคู่มาที่โรงพัก ตำรวจกำลังสอบสวน แต่พอดีมีคดีด่วน เลยรีบออกไปก่อน ปล่อยให้ทั้งสองคนนั่งจ้องกันอย่างอาฆาต แก ฉันจะเอาแกเข้าคุก ดี พรุ่งนี้เธอได้ลงหน้าหนึ่ง ไอ้เพลีอะไรที่เธอเรียกหามันตอนนอนกับฉันน่ะ มันจะได้หัวเราะเยาะเธอสนุกแน่ เธอจะเฉาโฉ่เธอจะท้องไม่มีพ่อ หยุดนะ ฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก กานดากระโดดมาทุบตี พาดา ฉันขอแนะนำนะ วันนี้ถ้าเธอปิดปากว่าเธอสมยอมฉัน เพราะเราเป็นแฟนกัน เรื่องนี้มันจะจบลงที่นี่ เมื่อทั้งคู่ยอมความกันได้ ตำรวจจึงปล่อยตัวกลับบ้าน ภายในบ้านของบดินทร์ ท่านที่คุณจิตว่าเป็นใครกันคะ การดารีบถาม คุณป้าไม่บอกหรอว่าคุณมาหาใครน่ะ ไม่ได้บอกค่ะ ฉันเออ ฉันอยากกลับกรุงเทพแล้วล่ะค่ะ เพิ่งมาถึงก็จะอยากกลับซะละ อันเนี้ยคุณต้องไปตกลงกับคุณป้าคุณเอง นี่มันดึกแล้วไปพักผ่อนก่อนเถอะค่ะ การดายังไม่หายกลัวตกใจ แปลกใจเรื่องที่เจอพาดาที่บ้านนี้ จิตเองก็งงๆกับการดาที่ดูหวาดระแวงเกินไป แต่ก็เริ่มรู้แล้วว่าการดาไม่รู้เรื่องที่ถูกจับมาแต่งงาน พาดาโผล่มา ยืนมองตามการดาที่เดินไปกับจิต จิตพาการดามาที่ห้องพัก และเริ่มสังเกตจากการพูดคุยกับการดา ว่าคงไม่รู้เรื่องว่าตัวเองมาที่นี่ทำไมแน่ๆ เช้าวันต่อมาเมื่อพาดาเจอหน้าการดา ก็รีบระบายอารมณ์ใส่ทันที เงินสดสิบล้าน เครื่องเพชรครบชุด บ้านหลังนี้ ทะเบียนสมรส อยากได้นักใช่ไหม ฉันไม่รู้เรื่องที่นายพูด ออกไปจากห้องฉันนะ ไม่ออก เธอเอาตัวมาให้ถึงที่แล้ว ถ้าฉันไม่รับก็โง่เต็มที พาดาลงมือปลุกปล้ำการดาที่ดิ้นรนขัดขืน ปล่อยฉัน ได้โปรดปล่อยฉัน ฉันตามคุณป้ามาจริงๆ คุณป้าสั่งให้ฉันมา พยายามจะอ้างว่าโดนยายแม่เล้านั่นจูงจมูกมา ทั้งที่ร่วมมือกันน่ะเหรอ ฉันไม่ได้ร่วมมือ แต่ฉันต้องเชื่อฟังคุณป้า เชื่อมากขนาดพามาขายตัวก็เชื่อเหรอ คุณป้าไม่ทำอย่างนั้นแน่ คุณป้ามีพระคุณต่อฉัน ชีวิตฉันมาได้ถึงวันนี้ ก็เพราะคุณป้าเป็นผู้ให้ อย่ามาแก้ตัว ฉันไม่ต้องการเงินของนาย ไม่ต้องการอะไรจากนายทั้งนั้น นายกำลังใส่ร้ายป้าฉัน พูดวกวนพอกันที ถึงเวลาที่ฉันจะให้บทเรียนที่แสนแพงกับเธอ ฉันกำลังจะไปจากที่นี่ ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันได้ไหม อย่าทำร้ายฉันอีกเลย เชื่อแล้วว่าคืนนั้น เมาเป็นหมาจริงๆ เมาจนไม่รู้ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเธอเลย อะไรนะ การดาตะลึง แต่เป็นไปเพราะไอ้ผู้ชายที่ชื่อเพลี มันหักอกเอา ทำให้เธอเป็นไป แต่วันนี้เธอมาแบบจงใจ มาหาฉันเอง แก วันนี้แหละ ความยับยั้งชั่งใจที่ฉันเคยมี มันขาดสะบั้นลง เพราะความโลภ ความเห็นแก่ได้ของเธอ ภาดารู้สึกชิงชังกานดาที่เห็นแก่เงินที่พาตัวมาแต่งงานกับเขาที่บ้านไร่นี่ จึงแสดงออกตรงข้ามกับความรู้สึกในใจ เวลาผ่านไปหลายเดือนที่ภาดาและกานดาต้องใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยากัน โดยที่มีปากเสียงกันบ่อยๆ ภาดาคิดว่ากานดาอกหักและหวังทรัพย์สินของเขาจึงยอมมาแต่งงานด้วย ตามคำสั่งของพ่อเขา ส่วนกานดาคิดว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณของป้าที่เลี้ยงดูเธอมา และเธอก็ไม่เหลือความรักจากเพลีอีกแล้ว จึงทำตามข้อเสนอ หลายวันต่อมามีโจรบุกเข้ามาปล้นที่ไร่ของภาดา บอกมานะว่าเงินอยู่ไหน ถ้าไม่บอกจะลากตัวเธอไป อย่านะ เงินอยู่นั่น ทั้งภาดาและกานดายังอยู่ในอาการตกใจ แต่โจรไวมากกระโดดใส่กานดารวบตัวเอาไว้ ฉันจะเอาไปเป็นตัวประกัน หยิบกระเป๋าเงินนั่นมา โจรบังคับให้กานดาหยิบกระเป๋าเงินมาแล้วลากตัวเธอไป ยกกระเป๋าขึ้นมา เราจะไปด้วยกัน ไปมีความสุขด้วยกัน เธอจะต้องไปเป็นเมียฉัน กานดาจำใจยกกระเป๋าเงิน แล้วให้โจรลากตัวไป ภาดามองตามจะขาดใจให้ได้ กานดาถูกโจรลากออกไป ภาดาขยับตามไป อย่าตามมานะ ภาดามองหาทางหนีทีไล่ ปีนออกไปทางหน้าต่าง พร้อมด้วยตำรวจนอกเครื่องแบบ กานดาหาจังหวะแล้วใช้กระเป๋าเหวี่ยงใส่โจรจนหน้าหงายไป โจรยิงสวนกลับมาถูกกระเป๋าเงินแตกกระจาย เงินกระจายออกมาเต็ม ภาดาโผออกไปพร้อมกับตำรวจ โจรหันมายิงใส่กานดา ภาดารีบเอาตัวเองไปบังกระสุน จนถูกยิงล้มลงไปกองกับพื้น ตำรวจยิงใส่โจรจนล้มลงไปแล้วเอากุญแจมือใส่ไขว้หลังทันที จิตโทรตามรถพยาบาล กานดานั่งรถไปด้วยความเป็นห่วงภาดา ที่โรงพยาบาล ภาดานอนนิ่ง มีกานดานั่งซบโอบพาดตัวผ่านไปกระทั่งหลายวันจนภาดาค่อยดีขึ้น ภาดาลืมตามองกานดาเห็นคราบน้ำตาติดอยู่ ยกมือลูบคราบน้ำตา กานดาลืมตามองดีใจ คุณฟื้นแล้ว ผมสลบไปกี่วัน ภาดาถาม กานดาบอกว่าเจ็ดวัน แสดงว่าคุณร้องไห้มาเจ็ดวัน ใครบอกคะ ฟ้องต่างหาก คราบน้ำตามันฟ้อง เหลวไหล กานดาพูดกลบเกลื่อน ผมพิสูจน์ตัวเองด้วยชีวิตของผมแล้ว ให้อภัยกันหรือยัง กานดา ยังค่ะ เหลวไหล คุณสารภาพรักกับผมมาเจ็ดวันแล้วนะ เอาอะไรมาพูดคะ กานดาเขิน ทั้งสองมองหน้ากันอย่างเข้าใจ อาการของภาดาดีขึ้นเป็นปกติแล้ว กานดาพาภาดาเข้าบ้าน เขาแอบเปิดเสียงโทรศัพท์ที่บันทึกเอาไว้ ฉันรักคุณ รักตั้งแต่พบกันครั้งแรก อย่าทิ้งฉันไปนะคะ อย่าทิ้งฉันกับลูกไป ได้ยินไหมคะ ฉันรักคุณที่สุดในโลก ภาดายิ้มเมื่อได้ยินเสียง ทำให้กานดาอายมาก ถามว่าไปเอามาจากไหน คุณจิต เธอไหวทัน เธอแอบอัดเอาไว้เป็นหลักฐาน มัดคนปากแข็ง ผมสลบเจ็ดวัน คุณก็พูดซ้ำๆกันแบบนี้เจ็ดวัน หมดกัน โธ่ น่าอายจริงๆ ไม่น่าอายสักนิด ภาดาพูดพร้อมกับเอื้อมมือไปลูบท้องของกานดาอย่างทนุถนอม แล้วพากันเข้าบ้านไปทั้งสองคน